กิจกรรมทางกายของโรงเรียนบ้านลำนารวย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม โดยโรงเรียนได้ผลักดันให้นักเรียนใส่ใจการขยับกายในระหว่างวัน โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อแก้ปัญหานักเรียนที่มีปัญหาทุพพโภชนาการ นอกจากนั้นแล้วยังเป็นการให้นักเรียนได้เห็นถึงความสำคัญของการใส่ใจสุขภาพ และกิจกรรมทางกายของตนเองในชีวิตประจำวันให้มากขึ้น โดยโรงเรียนบ้านลำนารวย ได้จัดกิจกรรมทางกายทั้งหมด สาม รูปแบบด้วยกัน ประกอบด้วยรูปแบบที่ หนึ่ง การออกกำลังกายแบบแอโรบิก โรงเรียนบ้านลำนารวย ได้ส่งเสริมการออกกำลังกายแบบแอโรบิกหลายรูปแบบ อาทิเช่น การดำเนินกิจกรรมโชป้าแอนชัยป้าเกม เพื่อเด็กไทยสูงสมส่วนแข็งแรงสมวัย การให้องค์ความรู้แอโรบิกแดนซ์ การทำกิจกรรมตารางเก้าช่อง และจิงโจ้ Fun for Fit โดยได้รับการสนับสนุนองค์ความรู้จากองค์การบริหารส่วนตำบลสระประดู่ร่วมกับโรงพยาบาลวิเชียรบุรี การผลักดันให้นักเรียนทำกิจกรรม ที ยี่สิบหก การออกกำลังกายแอโรบิกพื้นฐานบิดปั่นโบก โดยโรงเรียนบ้านลำนารวย ได้ดำเนินการในกิจกรรมวันจันทร์ Monday ให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมดังกล่าวในทุกๆเช้าของวันจันทร์ หลังจากกิจกรรมหน้าเสาธงโดยมีนักเรียนแกนนำของโรงเรียนเป็นผู้ดำเนินกิจกรรม ร่วมกับคุณครูพละและคณะครูในโรงเรียน รูปแบบที่ สอง การออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและอดทนของกล้ามเนื้อ โรงเรียนบ้านลำนารวยได้มีการส่งเสริมกีฬาที่นักเรียนชอบและถนัด อาทิเช่น การเล่นวอลเลย์บอล ฟุตบอล ตะกร้อ เปตอง และแบดมินตัน ในช่วงเวลาพักเที่ยงของนักเรียน นอกจากนั้นการออกกำลังกายรูปแบบดังกล่าว ยังเป็นการต่อยอดศักยภาพของนักเรียน ให้นักเรียนได้นำไปใช้แข่งขันทักษะทางกีฬา และการทำกิจกรรมกีฬากับโรงเรียนอื่น รูปแบบที่ สาม การออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความคล่องตัว โรงเรียนบ้านลำนารวย ได้สนับสนุนการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความคล่องตัว โดยเริ่มจากการเพิ่มองค์ความรู้ในการยืดหยุ่นร่างกาย และการเพิ่มความคล่องตัวของร่างกาย ในรายวิชาพละศึกษา และให้นักเรียนได้นำองค์ความรู้ที่ได้รับเพื่อส่งเสริมการพัฒนากล้ามเนื้อของตนเอง เช่น การเล่นฮูลาฮูปการทำกิจกรรมกระโดดเชือก การยืดหยุ่นร่างกายขั้นพื้นฐานก่อนการเล่นกีฬา การคลายกล้ามเนื้อหลังจากการเล่นกีฬา โดยการทำกิจกรรมทางกายทั้งหมด สาม รูปแบบนั้น โรงเรียนบ้านลำนารวย ได้ตั้งเป้าหมายไว้ที่ การเปลี่ยนแปลงปัญหาทางทุพพโภชนาการของนักเรียนที่มีปัญหา ให้มีภาวะทุพพโภชนาการที่ปกติ แข็งแรง สมส่วน สมวัย อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมนักเรียนที่มีภาวะปกติของทุพพโภชนาการให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง โรงเรียนได้มีการบันทึกผล ภาวะโภชนาการก่อนดำเนินกิจกรรมและหลังการดำเนินกิจกรรม เพื่อเปรียบเทียบความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลังจากการทำกิจกรรมทางกาย และการดำเนินกิจกรรมนั้น โรงเรียนบ้านลำนารวยได้มีการให้นักเรียนที่มีปัญหาทางทุพพโภชนาการ ได้เข้าร่วมกิจกรรมนอกเวลากับนักเรียนแกนนำของโรงเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาทางทุพพโภชนาการ อาทิเช่น อ้วน เตี้ย ผอม หรือนักเรียนที่มีปัญหาทางทุพพโภชนาการประเภทอื่น ให้อยู่ในระดับที่ดีขึ้นหลังจากการดำเนินกิจกรรม